เอาอย่าเพิ่งเลยคุยก่อน สวัสดีจ้า
อาจารย์ไลฟ์เหรอคะ
ไลฟ์แล้วเอา
หนูจะไลฟ์ด้วย
อธิบายดิว่าเป็นยังไง
หนูจะไลฟ์ด้วย
เอานักข่าวเดนิววิ่งหนีไปแล้ว อะไรวะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยวิภาวดี28เนาะใช่ป่ะวิภาวดี28ใช่ไหม วิภาวดี28มีเมื่อกี้ มี ส่งข้อมูลมาว่าเมื่อวานตอนน้ำท่วมอ่ะมีรถตกลงไปในคูน้ำเป็นรถไฟฟ้าเนาะ ก็ต้องรีบออกมาดูเลยว่าเขาปรับปรุงยังไงทีแล้วนี่ก็เป็นทีแล้วถนนวิภาวดีก็เป็นถนนของกรมทางหลวงนะตอนนี้ก็มีโครงการปรับปรุง คูน้ำวิภาวดีอยู่แล้วก็ทำให้การระบายน้ำของวิภาวดีดีขึ้นเนาะ ทั้งเส้น แต่ถนนเนี่ยเป็นถนนของกรมทางหลวงแล้วก็เป็นงานของกรมทางหลวงเขาทำอยู่ เข้าใจว่าตอนที่ทำเนี่ยจะมีคือมันอาจจะไม่นึกถึงว่าน้ำท่วมอ่ะ งั้นพอน้ำมันท่วมมาปุ๊บเนี่ย ตอนยังไม่มีไอ้ barrier เนี้ยมันก็ทำให้คนอาจจะมองไม่ออกระหว่างคูน้ำกับถนนเพราะถ้าเกิดน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเดียวกันไง นะแล้วพอ มันก็เลยคนก็เลยตกไปเลยโอ้แย่เลยนะก็นี่จริงแล้วเขาก็คงมาทำมาตรการเพิ่มเติมใช่ไหม คุยได้ไหมน้อง ตอนนี้ทำอะไรครับเอา หน้านิ่งมากเลย เอาอะไรก็เอา barrier มาวางใช่ไหมนะก็ต้องดูตลอดเส้นทางกันนะแต่ผมสั่งคุณไม่ได้เพราะคุณไม่ใช่ผมไม่ใช่หัวหน้าคุณนะเพราะว่ามันของกรมทางหลวงแต่ว่าช่วยกัน ก็ช่วยดูทั้งเส้นทางเลยอ่ะต้องจินตนาการว่าถ้าน้ำท่วมถ้าไฟดับไปยังไงอย่างนี้ต้องระวังใช่ไหมวาง barrier ไฟอาจจะมีตัวก้านไฟกระพริบ ให้คนก็เห็นตลอดเส้นทางเลยเป็นแนว เพราะเวลาไฟดับหรือว่าน้ำท่วมเงี้ยก็จะมีปัญหาใช่ไหมอ้าวนักข่าว นี่เดนิวเขาติดข่าวเรื่องนี้อยู่ อธิบายที่เกิดอะไรขึ้น
ก็เมื่อวันที่ 21 นะคะ ก็มีคนลง TikTok ว่าขับรถมาลงคูคลองตรงนี้
แล้วเขาเลี้ยวยังไงนะผมไม่ได้อ่านรายละเอียด
ไม่แน่ใจว่าเขาลงยังไงค่ะ ต้องดูกล้องวงจรปิดเพราะว่าตรงนี้มีกล้องวงจรปิดจากร้านนี้ใช่ค่ะ
อ๋อพอดีเลยแต่ยังไม่ได้กู้มา
ใช่ค่ะ แต่ว่าในภาพที่เขาลงใน TikTok ก็คือมันท่วมเสมอกัน แล้วมันก็มองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นเพราะตอนแรกไม่มีตรงนี้มั้ง
ใช่ค่ะ ตรงนี้ไม่มีอันนี้เพิ่งมาลงเมื่อตอนบ่าย
ไม่มี barrier
2
โอเคแต่ว่าเดี๋ยวต้องติดไฟเพิ่มด้วยอ่ะ นะแล้วก็ต้องดูทั้งเส้นทางเลยเนาะ แต่พวกนี้เอกชนก็ไม่ทำใช่ไหม เพราะตรงเอกชนนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นซอยเอกชนไง ก็ต้องดูว่าจะติดหรือไม่ติดเนี่ยอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ดีนะเขาก็รีบลงมาแก้นะส่วนความเสียหายคงต้องไม่คุยกับผู้รับเหมาอีกทีว่าจะเอาไงเนาะ อย่างเงี้ย คือถ้าเกิด ตัวน้ำแห้งก็ไม่เป็นไรหรอกน้ำแห้งก็เห็น ใช่ไหมแต่ว่า พอน้ำท่วมมาเสมอตรงเนี้ยมันจะมองไม่เห็นแล้วว่าลองจินตนาการถ้าน้ำท่วมนะ ก็จะมองไม่เห็นใช่ไหม แต่อย่างเงี้ยเป็นที่เอกชนเนี่ยเขาให้วางไหม
ต้องไปขออนุญาต
ต้องไปขอเขาใช่ไหมแต่วางก็ดีนะเพราะว่ารถเขาออกมาบางทีมองไม่เห็นนะหรือไม่คนอาจจะแบบอยากจะเลี้ยวเข้าไป อะไรเงี้ยไป เพราะตรงนี้มันเป็นช่องว่างอยู่ไงเขาอาจจะเลี้ยวไปหลบน้ำท่วม อาจจะแบบไม่รู้อะไรเงี้ยนะ โอเคเดี๋ยวว่าทางท่านรองวิษณุได้คุยกับท่านอธิบดีกรมทางหลวงนะเดี๋ยวคงดูทั้งเส้นทางนะ ก็เดี๋ยวไปปรับปรุงให้ดีขึ้นพวกเราก็ระมัดระวังด้วยนะครับตอนนี้ฝนก็มาแล้วนะเนี่ยข้างบน เดี๋ยวผมเข้าไปที่ศูนย์น้ำท่วมหน่อย ว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะครับโอเค ก็ฝากทางกรมทางหลวงด้วยแต่ว่าคุยแล้วจริงแล้วก็ได้เจอท่านอธิบดีแล้วล่ะนะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อเนี่ยทำที่ไหนต่อ
ไปเดี๋ยววันนี้
ไล่ไปนะ
ไล่ดูหน้างาน
ดูไปนะฝั่งนู้นด้วยนะฝั่งหน้าไทยรัฐทีวี อะไรก็เมื่อวานมาก็น้ำเต็มคูเลยอ่ะ แล้วก็ช่วงที่มัน การบินไทย ตอนน้ำท่วมอ่ะมันท่วมเส้นการบินไทยหนัก ก็ต้องไปดูนั้นก่อนเลยนะเอาจุดจากนี้ไปห้าแยกไปถึงการบินไทยสองฝั่ง อ่ะไปไล่หน่อยโอเค ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก เอา ต่างคนต่างไลฟ์สดกันเอา ไอ้นี่ก็ไลฟ์สดเดนิว อ่ะนี่ครับนี่คือผู้รับเหมามาละโอเค นี่เขาก็เอา barrier ลงอยู่ เดี๋ยวจะเข้าไปที่ศูนย์น้ำท่วมนะจะดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคก็ประมาณนี้พวกเราก็ระวังนะครับเวลา วันนั้นผมว่าปัญหาหนึ่งก็คือพอน้ำท่วมแล้วเนี่ยมีทั้งรถเสียแล้วก็มีทั้งเรื่อง คนไม่รู้จะเอารถไปจอดไหนอะไรเงี้ย คนต้องปรับปรุงตรงนี้ให้ดีขึ้นในส่วนของกทมด้วยนะ โอเคนี่ก็มาตั้ง barrier เพิ่มละโอเค อ่ะประมาณนึงนะพวกเราเดี๋ยวผมเข้าไปที่ศูนย์น้ำท่วมก่อนแล้วกันจะดูว่าฝนเป็นไงบ้างนะ โอเคนะครับ ไปก่อนนะ สวัสดีครับ